สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ต้องบอกว่า Payoneer เนี่ย ถ้าไม่ได้เข้าบัญชีแบบพักใหญ่เลยอะซึ่งโดยส่วนตัวนะคะ ไม่ได้เข้าบัญชี Payoneer มาพักหนึ่งเลยอะนะคะ ทีเนี้ยกลายเป็นว่ารหัสผ่านหมดอายุเขาแจ้งแบบนี้ เพราะนั้นคุณไม่ต้องตกใจไปนะคะ ถ้าเจอเคสเดียวกัน ทีนี้นะคะเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเราล็อกอินเข้าไปใช่ไหมคะ ก็บอกว่ารหัสของคุณหมดอายุให้สร้างรหัสใหม่ ก็เลยอ่ะต้องใส่รหัสเก่าก่อน จากนั้นก็ค่อยคิดรหัสผ่านใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มายืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งระบบเนาะของ Payoneer นะคะ ซึ่งถ้าคุณเจอเคสเดียวกัน ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายๆตามนี้เลย พอคุณยืนยันรหัสผ่านใหม่แล้วนะ เราก็มาตั้งค่าการคลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นเขาก็จะมาที่หน้านี้นะ ที่คะคุณจะเห็น คิว อาร์ code เนี้ย อันนี้คือกรณีที่คุณอาจจะมีแอปพลิเคชัน Payoneer เพื่อที่ใช้ยืนยัน สอง ระบบ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะ ยังไม่มีตรงนั้นไว้มีโอกาสอาจจะทำแล้วจะทำวิดีโอมาให้ชมดูนะคะ ทีเนี้ยนะโดยส่วนตัวเนี้ยวิดีโอเนี้ยจะตัดตรงนี้ทิ้งออกไปก่อน แล้วก็มาที่ตรงนี้แทน ซึ่งถามว่ามีไหมในการทำแบบยืนยันความปลอดภัย สอง ระบบ ก็มีในแง่ของการใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเอาไว้นะคะ แต่ยังไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน Payoneer นะคะ ก็เลยยังไม่ได้สาธิตตรงนั้น ทีเนี้ยก็จะมาที่ตรงนี้เนาะก่อนนะคะ ก็รหัสผ่านนะคะ หรือว่าโค้ดเนี่ยถูกส่งไปที่โทรศัพท์ เราก็มากรอกให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อย submit ตรงนี้นะคะ นี่ เท่านั้นเลยนะคะ พอเสร็จแล้วรหัสผ่านอัปเดตเรียบร้อย ก็ไปเข้าระบบได้นะคะ นี่เลยไปที่ go my go to my account ไปที่บัญชีเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอสั้นๆนะคะ ก็ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ